ไปพี่น้องหาบเมื่อคือเก่านี่เบิ่งพี่น้องคะ ปะโกป้าแก้วได้หาบเอาพี่น้องมันหลายคักบ่จักน้ำบ่จักยากันยุงบ่จักของกิน บ่จักเครื่องมือเฮ็ดงานพี่น้องคะ ได้หาบเอาแต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่ สิบ่ให้มันจ่อยจังไดเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ ป้าแก้วก็หาบเอาแบบนี้ล่ะค่ะลางมื้อก็บ่หาบกับสะพายสองข้างพี่น้อง ยากันยุงก็ต้องเอามานำเพราะฉันยุงกัด ป้าแก้วแพ้ยุงพี่น้องค่ะ ก็หาบมาแบบนี้ล่ะซุมื้อซุมื้อ สิได้ถอยซาเล้งอยู่ มันขนบ่หมดอุปกรณ์ บ่จักอุปกรณ์สอยแขนงบ่จักอุปกรณ์ทำงาน ไอ้นี่ตั้งหากพี่น้องค่ะ โอ้ย จะว่าลำบากกับชีวิต นี่ก็บ่ได้ไกลบ้านดอกพี่น้องค่ะ ป้าแก้วก็อยู่ใกล้ๆนี่ล่ะ เห็นบ่สิพามาเบิ่งดอกไม้อีกนี่ก็สิฮอดเฮือนแล้วล่ะ โอ้ดอกไม้นี่พี่น้องคะ ย่างผ่านก็มีดอกไม้ให้เบิ่งนำเด้นี่เห็นบ่ มีดอกไม้สีเหลืองให้พี่น้องเบิ่งนำพี่น้องคะ นี่เห็นไหม สี่โมงห้าโมงแล้วแดดลมลมตกแล้วพี่น้องคะแต่ว่าป้าแก้วยังบ่ทันฮอดเฮือนอยู่พี่น้อง ยังไม่ถึงบ้านเลยนะคะ กลัวสิฮอดบ้านก็จักว่าอีหยังถ่ายมานำสุดทางเอาโลด เฮ็ดหยังก็ถ่ายหมด เบิดหม้องสิถ่ายแล้วบาดนี้พี่น้องคะสิถ่ายหยังล่ะให้พี่น้องเบิ่ง ถ่ายป้าแก้วนี่ล่ะเนาะ เบิ่งป้าแก้วเอาก็ได้ดอกพี่น้องคะเนาะ คุยกับป้าแก้วเบิ่งกับป้าแก้วนี่ล่ะคนผู้ให้ก็เบิ่งได้คือเก่าค่ะพี่น้องคะ บ่เป็นหยังเนาะ อย่าทันฝ่าวเบื่อป้าแก้วเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้ป้าแก้วเนี่ย ใครสิบ้าแล้วล่ะคือป้าแก้วว่าเจ้าของก็ได้ จักว่าสิบ้าหรือสิบ่บ้าดอก บางเทื่อกับหัวอยู่ผู้เดียวก็มีพี่น้องเอ้ย จักว่าป่วงไปเติบแล้วล่ะคือ ยากคักยากตั้งแต่นำอันนี้ล่ะ จักยากหยังเวียกก็บ่ปานใดดอกพี่น้อง เวียกก็พอเฮ็ดอยู่ แม่นบ่พี่น้องคะ แล้วป้าแก้วก็สิฮอดบ้านแล้วล่ะ ได้หาบเอาแต่ละมื้อแต่ละเว้นมันอุปกรณ์หลาย บ่จักน้ำบ่จักขนมบ่จักสารพัดสารเพพัดลมก็มีพี่น้องเอ้ย เอาไปเป่ายุงบ่แม่นหยังดอก ยุงมันกัด นั่งก็บ่ได้ ว่าตั้งแต่นั่งมันก็หุ่มมาใส่โลดแม่ยุงมันคืออุบาทอุเบียแท้ บ้านพี่น้องมีบ่คะยุงอะ แต่ว่าป้าแก้วแพ้แพ้ยุงนี่กัดแล้วคันเข้าไปในกระดูกพุ้นน่ะ แพ้ยุงพี่น้องค่ะ ซ้ำนี่ล่ะค่ะฮอดบ้านแล้วป้าแก้วฮอดบ้านแล้วเดี๋ยวลุงสิด่า